สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมเกมจาก KAP Network นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา ทำวิดีโอเกี่ยวกับการ Block IP นะครับที่เราไม่ต้องการให้มันออกอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ นะ บนตัวอุปกรณ์ MikroTik นะครับ มีหลายที่แล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับ วิธีการ บล็อก กลุ่ม IP หรือว่าบาง IP เนี่ยที่ไม่ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับให้ติดต่อกันได้เฉพาะ IP วงภายในเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับมาทำวิธีการ ตั้งค่าบนตัวอุปกรณ์ MikroTik นะครับให้ได้ดูกันนะครับผมว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับแล้วก็มันทำในหัวข้อไหนนะครับผมก่อนที่จะไปดูวิดีโอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง KAP Channel ด้วยนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ Connect ผ่านโปรแกรม Winbox นะครับเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์ MikroTik นะครับ อุปกรณ์ MikroTik เนี่ยเราก็ทำการแจก IP DHCP เอาไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับให้กับ เครื่องคอมพิวเตอร์ภายในนะฮะ วิธีการแจก DHCP ของอุปกรณ์ MikroTik เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมทำออกไปไว้ให้แล้วนะฮะทีนี้ นะครับ มันจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับที่เราจะทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันได้รับ IP ที่เราต้องการบล็อกไปนะครับอย่างแรกก็คือทำการ fix IP ที่คอมพิวเตอร์นั้นๆนะครับอย่างที่ 2 ก็คือ เราทำการ mark static เอาไว้ในตัวอุปกรณ์ MikroTik นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อ IP นะครับแล้วก็ Firewall นะครับวิธีนี้นะครับผมจะทำด้วยการ จับเข้ามาใส่ address list นะครับ โอเคเสร็จแล้วเนี่ยไปที่แท็บ address list นะครับ แล้วก็ทำการกดบวกขึ้นมานะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อผมจะใส่ชื่อเป็น Block Internet แล้วกันนะครับ โอเคใส่ IP address นะครับซึ่งเราจะรู้ IP address ได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องไปดูที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับหรือว่าเราไปดูที่ list ของ DHCP ก็ได้นะครับเพราะว่าที่ list เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วนะวิธีนี้นะครับเรามาดูที่ IP DHCP server นะครับแล้วก็มาที่แท็บ list นะครับ อันเนี้ย มันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมต่ออยู่แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับผมก็อาจจะใช้วิธี mark static ที่ MikroTik ก็ได้นะครับโอเค เห็นไหมครับคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ mark static นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับคอมพิวเตอร์ของผมก็จะได้รับ IP นี้ตลอดนะครับเมื่อเชื่อมต่อกับ MikroTik นะครับ โอเค ทีนี้ IP ของผมเป็น 192.168.10.253 นะครับ ผมก็เอามาใส่ตรงนี้ 192.168.10.253 นะครับ โอเค ทีนี้กดโอเคไปได้เลยครับ ในกรณีที่เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมากกว่า1เครื่องที่ต้องการจะบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่ง เราสร้าง address list เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่แท็บ NAT นะครับ แล้วก็กดบวกขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันยังสามารถออกอินเทอร์เน็ตผ่านขาแลนได้อยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตรง Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เนี่ยผมปิด Wi-Fi ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาเข้า Google นะครับ เห็นไหมครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยยังสามารถเข้า Google ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการบล็อกมันนะครับ หลังจากที่เรากดบวกขึ้นมาในแท็บ NAT ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราไปที่แท็บ Advanced นะครับ พอมาที่แท็บ Advanced ปุ๊บเนี่ย ตรง Source Address List นะครับ ให้เราใส่ตรง Source Address List นะครับ กดลูกศรที่มันเป็นหัวทิ่มลงมานะครับ เราจะเจอ list ที่เราสร้างไว้นะครับ นั่นก็คือ Block Internet นั่นเองนะครับ เราเลือกเป็น list ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ ก็คือ Block Internet นั่นเองนะครับ หรือว่าใครจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่แท็บ Action นะครับ แท็บ Action เนี่ยให้มันเป็น Accept นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ลากมันขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ พอลากมันขึ้นมาไว้ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ เราลองไปเข้าอินเทอร์เน็ตทดลองใช้อินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่งนะ เห็นไหมครับ คอมพิวเตอร์ของผมนะ มันจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทีนี้ผมลองลากลงมาไว้ข้างล่าง Masquerade นะครับผม เห็นไหมครับ ผมลากลงมาไว้ข้างล่าง Masquerade นะครับ แล้วลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ แต่พอเราลาก list นี้นะครับ ขึ้นไปไว้ข้างบน Masquerade นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค วิธีการ Block IP ไม่ให้ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีวิธีการทำง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ โดยการใช้ address list นะครับ ทีนี้เหมือนที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับผมว่าสมมุติถ้าเรามีมากกว่า 1 IP นะครับ เราก็ทำการบวกขึ้นมาอีกนะครับ หรือว่าทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ Copy ตรงนี้ขึ้นมา ให้ชื่อเนี่ยมันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็เรามาเปลี่ยนแค่ในส่วนของ IP นะครับ มันก็จะได้ list ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ทีนี้ซึ่งถ้ามันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เราลองมาดูตรง NAT นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอันเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันเป็นชื่อเดียวกันเห็นไหมครับ มันก็จะมีแค่ list เดียวนะครับ ที่ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ทีนี้ถ้าเราสร้าง 2 ชื่อนะครับ เราจะต้องมาทำบล็อกอันเนี้ยนะครับ ทำไอ้ action ที่เป็น accept เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะ สมมุติผมบอกว่าผมมีอีกหนึ่ง IP นะครับ Block Internet -1แล้วกัน โอเค อันนี้จะเป็น 252 นะครับ เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนไปนะครับเมื่อกี้ ผมใส่-1เข้ามาด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ ตัว accept นะครับ ที่แท็บ NAT นะครับ แล้วลองกดลูกศรลงมาเห็นไหมครับ มันจะมี list ขึ้นปรากฏขึ้นมานะครับ2 list นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในกรณีนี้นะครับ เราจะต้องทำ บล็อกตรงนี้นะครับ2อันก็คืออีกอันหนึ่งก็จะต้องเป็น อินเทอร์เน็ต1-1เห็นไหมครับ มันจะต้องทำทั้ง2อันนะครับ แล้วก็ลากมันขึ้นมาไว้ข้างบนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการ ตั้งให้มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ พอให้มันเป็นชื่อเดียวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงแท็บ NAT ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำแค่ อันเดียวนะครับ เราอยากจะ add เพิ่มนะครับ เราก็สร้างเป็นชื่อเดียวกันนะครับ แค่มาเปลี่ยน address เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ นะครับ เราลองมาดูนะครับ วิธีการบล็อกนะครับ แบบเป็นช่วงเวลานะครับ อันนี้มันจะเพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ให้เรามาตรงที่แท็บ extra นะครับ แท็บ extra นะครับเรามาดูลง time ครับผม กดลูกศรให้ที่มันเป็นหัวทิ่มลงนะครับ กดลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นเห็นไหมครับ time ตอนนี้นะครับ เราเลือกได้นะครับผมว่า เราจะบล็อกทุกวันเลย ไม่ทุกวันบล็อกทุกวันนะเควมันจะมีตั้งแต่ เสาร์ ศุกร์ พฤหัสพุธ อังคาร จันทร์นะครับ แล้วก็ ขยายออกมาอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นวันอาทิตย์ก็คือ Sun นั่นเองนะครับ เราเลือกได้นะครับผมว่าเราจะบล็อกวันไหนบ้างนะครับ บางคนบอกว่า วันธรรมดา ไม่อยากให้ลูกเล่นเกมดึกนะครับ ก็อาจจะเป็นศุกร์ พฤหัสพุธอังคารจันทร์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ย คุณจะนอนกี่โมงก็ได้ หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย ตอนเช้าอาจจะต้องตื่นมาเรียนกันนะครับ นะอันนี้ก็ลองไปเลือกวันกันเอาเองนะครับผม ทีนี้ time ครับผมสมมติผมบอกว่า ตอนนี้นะครับดูเวลานะครับ 11:50 น.โอเค ผมจะบอกว่า ผมจะบล็อกตั้งแต่ 11 นาฬิกา อันนี้ time นะครับตั้งแต่ 11 colon นะครับ เอาเป็น 52 แล้วกันนะครับ แล้วก็ colon 00 นะครับ ถึงเวลา 11 colon 53 colon 00 แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วกด apply ดูครับผม เห็นไหมครับ กดโอเค นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นแดงอยู่นะครับ มันขึ้นแดงเพราะอะไรครับผม มันขึ้นแดงเพราะยังไม่ถึงเวลาของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ตอนนี้มัน 51 แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ เมื่อมันถึงเวลาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ 11:52 นะครับ มันจะบล็อกหรือเปล่านะฮะ เราลองมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ย มันจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ มันจะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ปกติอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอเวลากันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:52 นะครับผม เห็นไหมครับ ไอ้ตรงที่เราสร้างไว้นะครับ มันเป็นสีแดงเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นสีดำนะครับ แล้วมันก็จะทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราลองมาดูครับผม เดี๋ยวผม ปิดนะครับ แล้วก็เคลียร์ reset เอาเขาใหม่นะครับ โอเค พอ reset ใหม่ปุ๊บเนี่ย เรามาเปิด Google หรือว่าเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาดูอีกทีนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ย มันได้บล็อกไปแล้วนะครับ บล็อก IP นี้ไม่ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เราบอกว่าเราตั้งบล็อกไว้ที่ 52 นะครับ แล้วก็ให้มันเลิกบล็อกตอนเวลา 11:53 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พอเวลานะครับมันเป็น 11:53 ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นกลับมาเป็นสีแดงนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันไม่ทำงานแล้วนะครับ นะ มันไม่บล็อกแล้วนะครับ เลิกบล็อกแล้วในช่วงเวลานี้นะครับ ทีนี้ เราลองมาเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ปกตินะครับ อันนี้เป็นวิธีการ บล็อกด้วย IP นะครับ แล้วก็บล็อกเป็นช่วงเวลานะครับสำหรับใครที่ กำลังหาวิธีการทำตรงนี้อยู่นะครับ ก็ ลองเอาไป ทำลองเอาไปใช้ดูนะครับผม แล้วก็ถ้าติดปัญหาตรงไหนนะครับ อยากสอบถามนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางนะครับ ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการให้ผมทำวิดีโอในหัวข้ออะไรออกไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำออกไปให้นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมเกมจาก KAP Network ต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ